สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปหลายวันเลยนะคะ ก็ขอบอกก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าช่วงนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ก็เว้นวัน2วันจะลงคลิป1คลิปนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้น้องหอมติดงานวัดนิดนึงนะคะเพราะว่างานตั้งธรรมนะคะ ปีหนึ่งจะมีปีละ1ครั้งเองนะคะ เวลาโอกาสมาเราก็ต้องคว้าไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าน้องหอมก็ไม่ได้ลืมลงคลิปนะคะเว้นวัน2วันจะได้ลง1คลิปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องหอมติดงานวัดยุ่งงานวัดจริง ๆนะคะ แล้วมาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมมาอยู่ที่เชียงราบนะคะพี่ทุกคนนะคะที่สะพานลาวพม่านั่นเองนะคะ น้องหอมมาอยู่ที่เชียงราบนะคะ เพราะว่าที่เชียงราบนะคะ ก็มีงานวันปอยตั้งธรรมนะคะ ก็วันนี้นะคะที่น้องหอมได้มาตอนนี้นะคะ ที่อาศัยอยู่ก็คือมานอนอยู่ที่บ้านของญาตินั่นเองนะคะ น้องหอมอาศัยอยู่ที่บ้านของญาตินะคะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ คือบ้านญาตินะคะ ไม่ใช่บ้านน้องหอมนะคะ น้องหอมอยู่ที่เชียงราบนะคะ แล้วก็มาในวันนี้นะคะ น้องหอมดีใจมากๆนะคะ คือน้องหอมอาจจะตกข่าวไปนิดนึงเนาะเพราะว่าน้องหอมติดงานวัดนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นมือถือเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าล่าสุดที่น้องหอมนำคลิป reaction ไปนะคะ ก็คือจะเป็นไทยชนะตุรกีไป 3-2 เซตนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ไทยก็แข่งกับโปแลนด์เนาะไทยก็ได้แพ้โปแลนด์ไป 3-0 เซตนะคะ ตอนนั้นก็คือได้เห็นข่าวอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปรับชมติดตามนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปรับชมนะคะ ก็ต่อมานะคะ ไทยแข่งกับโครเอเชียนะคะ ไทยก็ชนะไป 3-0 เซตนะคะ โอ้นะคะ พอเห็นข่าวก็คือแบบดีใจอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาไทยแข่งกับญี่ปุ่นนะคะ ไทยก็ชนะไปอีก 3-0 เซตนะคะพี่ทุกคนเนาะก็ล่าสุดนี้นะคะ ไทยก็ได้ชนะโดมินิกันไป 3-0 3-2 เซตอีกแล้วนะคะพี่ทุกคนเนาะขออภัยนะคะ ถ้าพูดผิดไปนะคะ ก็คือดีใจเกินไปนะคะ โอ้โหนะคะทำไมไทยนี่คือสาวไทยนี่ทำไมเก่งจริง ๆ เลยนะคะแซงหน้าแซงตาไปหลาย ๆ ทีมเลยนะคะ เก่งแบบไม่เกรงใจใครเลยนะคะแซงอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะ ไทยได้ชนะโดมินิกันไป 3-2 ก็คือโดมินิกันนี่คือจะเป็นอันดับ 8 ของโลกเลยนะคะ แต่ไทยที่อยู่อันดับล่างนะคะ มาชนะอันดับ 8 ของโลกได้นะคะ ก็คนทั้งโลกก็คือฮากันไปเลยนะคะ ก็ต่างคนต่างดีใจกับทีมชาติไทยนะคะ เพราะว่าไม่อยากเชื่อว่าทีมชาติไทยจะเก่งได้ขนาดนี้นะคะ นักสาวตบไทยนี่สุดยอดจริง ๆ เลยนะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้อีกเช่นเคยนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้ติดตามรับชมรายการสดนะคะ แต่ก็พอมาได้ข่าวช่วงหลังๆ ว่าไทยชนะแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะพี่ทุกคนเนาะเพราะว่า น้องหอมติดงานวัดเยอะเกินนะคะช่วงนี้มีโอกาสเราก็ต้องคว้าไว้ก่อนนะคะโอเคนะคะตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะพาพี่ทุกคนไปชมความคิดเห็นนะคะที่ไทยได้ชนะโดมินิกันไป 3-2 เซตนะคะว่าชาวโลกแต่ละคนนั้นนะคะเขาเข้ามาคอมเมนต์เห็นกันยังไงบ้างนะคะและอย่างเช่นในคลิปนี้นะคะน้องหอมก็ยังไม่ได้รับชมก่อนล่วงหน้าเช่นเคยนะคะก็อยากรู้เหมือนกันว่าชาวโลกแต่ละคนนะคะเขาเข้ามาความคิดเห็นกันยังไงบ้างนะคะแล้วก็จะมีคำชื่นชมหรือว่าคำอะไรบ้างก็เดี๋ยวเรามา รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะแล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยนะคะโอเคนะคะตอนนี้เพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ชาวโลกกันนะคะไปกันเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคู่ไทยพบกับคู่สุดท้ายในกลุ่มของกลุ่ม B นั่นคือประเทศโดมินิกันอันดับที่ 8 ของโลก เรียกว่าสามารถข้ามคานตบได้ทุกอันดับจริงๆนะฮะประเทศแรกก็ร่วงไปแล้วคือตุรกีประเทศอันดับ 8 ของโลกก็ร่วงมาแล้วครับโดมินิกันแล้วว่ายังไงครับเวียดนามวันนี้ฮะเวียดนามมาเต็มจัดหนักจัดเต็มฮะแต่ที่สำคัญครับชาวโลกเขาชื่นชมประเทศไทยอย่างหนาหูกันเลยทีเดียวและมีบางประเทศถึงขั้นเขาบอกว่าเขาตะลึงมากๆเขาไม่คิดว่าประเทศไทยจะสามารถเอาชนะโดมินิกันได้โดยสกอร์ผลคะแนนดังต่อไปนี้เซตที่ 1 ไทยสามารถชนะโดมินิกันไปคือ 31-29 เซตที่ 2 โดมินิกันสามารถชนะไทยไปคือ 25-16 เซตที่ 3 โดมินิกันสามารถชนะไทยไปคือ 25-21 เซตที่ 4 ไทยสามารถชนะโดมินิกันไปคือ 25-22 และเซตสุดท้ายเซตที่ 5 ไทยสามารถชนะโดมินิกันไปคือ 15-11 ต้องบอกเลยว่าลุ้นกันทุกเซตลุ้นกันทุกคะแนนเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมและวันนี้ครับวันมาสเตอร์จะพาคุณไปอ่านคอมเมนต์ให้จุใจกันไปเลยทีเดียวก่อนรับชมวิดีโอถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องวันมาสเตอร์ของเราด้วยนะครับเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาดีๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับคอมเมนต์แรกนะครับคุณผู้ชมครับเป็นคอมเมนต์ของชาวอิตาลีฮะได้มากล่าวชื่นชมสาวไทยไว้ว่าพวกคุณตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่มากๆฉันนับถือในความพยายามของพวกคุณฉันคิดว่าพวกคุณจะพ่ายแพ้โดมินิกันไปคือ 3-1 เซตแต่พวกคุณทำได้อย่างไรพวกคุณสามารถพลิกนรกขึ้นมากับชนะเขาได้โดยเฉพาะเซตที่ 5 พวกคุณแก้ทางและแก้มือเขาได้ดีมากๆการเล่นบอลเร็วของพวกคุณมันสุดยอดจริงๆคนที่ชื่อว่าทัดดาวเธอเก่งจริงๆในการเล่นบอลเร็วสับและหลอกความรวดเร็วของเธอนั้นไม่มีการตกหรือลดหายไปเลยในตรงกันข้ามที่ประเทศโดมินิกันนั้นมีความเร็วที่ลดน้อยลงไปตั้งแต่ในเซตที่ 4 แล้วประเทศโดมินิกันเขาไม่มีผู้เซตบอลหรือผู้รับบอลอย่างอิสระและแน่นอนประเทศไทยคุณมีรวมไปถึงกัปตันทีมของพวกคุณด้วยไม่น่าเชื่อว่าพวกคุณจะเล่นกันได้ดีมากขนาดนี้และฉันชื่นชมคุณประเทศไทยและคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นของชาวอิตาลีอีกท่านหนึ่งฮะได้มาบอกไว้ว่าถูกต้องแล้วคุณพูดได้ถูกต้องเลยเขาทำให้พวกฉันตะลึงอีกครั้งและพวกฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าเขาจะทำได้แม่ของฉันบอกว่าไทยจะพ่ายแพ้โดมินิกันเพราะว่าผลการเล่นมันต่างกันเกินไปในเซตที่ 2 แต่ผลกลับออกมามันเป็นตรงกันข้ามประเทศไทยสามารถพลิกกลับมานำชนะโดมินิกันได้อย่างไม่น่าเชื่อและประเทศไทยคุณทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออีกแล้วคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับเป็นประเทศยูเครนครับเขาได้มาพูดถึงสาวๆไทยไว้ว่าพวกคุณทำได้ดีม มากๆสาวๆไทยพวกคุณเก่งจริงๆสมแล้วที่ FIVB นั้นยกย่องให้พวกคุณเป็นฮีโร่แห่งการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลโลกและพวกคุณคือต้นแบบของนักกีฬาและประเทศไทยพวกคุณจะสามารถเอาชนะบราซิลได้ในครั้งนี้หากพวกคุณผ่านเข้ารอบและไปเจอกับเขาฉันหวังว่าคุณจะโชว์ฟอร์มและโชว์ผลงานได้ดีแบบนี้ตลอดไปหวังว่านักกีฬาของคุณจะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรเลยและฉันขอแสดงความยินดีด้วยที่พวกคุณสามารถเอาชนะโดมินิกันได้ในครั้งนี้พวกคุณน่ารักสาวๆไทยพวกคุณมีรูปร่างและทักษะการเล่นที่ยอดเยี่ยมคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับมาจากประเทศโดมินิกันครับเขาได้มาพูดถึงทีมไทยกับทีมเขาไว้บ้างความแตกต่างที่ฉันเห็นได้อย่างชัดเจนคือโดมินิกันของเรามีรูปร่างที่ใหญ่โตในตรงกันข้ามที่ประเทศไทยเขามีผู้เล่นที่ตัวเล็กกว่าเราเขามีส่วนสูงบางคนแค่ครึ่งเดียวของเราเท่านั้นคุณรู้อะไรบ้างไหมฉันจะบอกว่าความสูงของพวกเราไม่มีประโยชน์ต่อทีมไทยเพราะสไตล์การเล่นบอลของเขามันหลากหลายเกินไปในเซตที่2เขาหลอกให้เราดีใจเราคิดว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้3-1 เซตผลปรากฏว่าเขามีการแก้ทางและมีการเล่นบอลที่หลากหลายมากเกินไปจนประเทศโดมินิกันของเราไม่สามารถตามแต้มได้ทันและกรรมการของพวกเขาลำเอียงหรือไม่ทำไมตัดสินใจอะไรก็ให้แต่ประเทศไทยและส่วนมากประเทศไทยจะได้จากการ challenge และคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นสุภาพสตรีของชาวโดมินิกันคนนี้ได้มาบอกไว้ว่าแหมคุณมันแพ้ก็คือแพ้กีฬามันก็แบบนี้แหละคุณเห็นไหมบางแต้มที่ประเทศไทยเขาฟาวกรรมการเขาก็ให้ประเทศของเราคุณเห็นไหมเราสามารถ challenge ได้ทุกอย่างมันยุติธรรมแล้วคุณอย่ามองโลกในแง่ลบเลยและเจ้าของโพสต์ชาวโดมินิกันคนนี้ก็ได้มาตอบกับผู้หญิงคนนี้ไปว่าฉันแค่สงสัยเท่านั้นเองแต่ฉันก็ยอมรับฉันรู้แล้วว่าทำไมประเทศตุรกีถึงพ่ายแพ้ประเทศไทยฉันเข้าใจดีแล้วประเทศไทยคุณทำให้ฉันตกใจมากๆในการที่พวกคุณสามารถเอาชนะทีมอันดับ8ของโลกอย่างทีมโดมินิกันของเราไปได้คอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับมาจากประเทศอเมริกาครับ USA เขาได้มากล่าวชื่นชมสาวๆไทยไปว่าโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมมากการเล่นของพวกคุณนั้นมันหลากหลายเสียจริงไม่ว่าจะประเทศไหนเจอกับคุณเขาก็ต้องปวดหัวอย่างแน่นอนฉันเคยกล่าวเอาไว้แล้วหนึ่งครั้งว่าทีมไหนก็ได้ถ้าไม่ใช่ทีมของประเทศไทยจะไม่ยากขนาดนี้ถ้าเจอกับประเทศไทยพวกเขามีส่วนสูงแค่เล็กน้อยแต่สไตล์การเล่นของพวกเขานั้นมันหลากหลายและมากเกินไปมากเกินกว่าเราจะคาดเดาได้และนี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายๆทีมที่มีอันดับโลกแข็งแกร่งกว่าเขาถึงพ่ายแพ้เขาไปได้การคาดเดาของฉันมันถูกต้องและคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นชาวสหรัฐอเมริกาอีกท่านหนึ่งได้มาตอบใต้คอมเมนต์ของผู้ชายคนนี้ไว้ว่าคุณรู้อะไรบ้างไหมในโลกของกีฬาวอลเลย์บอลมันไม่มีคำว่าแน่นอนประเทศที่อันดับ World Ranking ที่ต่ำกว่าหรืออันดับ World Ranking ที่สูงกว่าล้วนมีทั้งแพ้และชนะประเทศไทยเขาไม่ใช่ทีมที่สำหรับหลายๆทีมจะประมาทเขาได้และพวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาทำได้ชาวเอเชียพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆจีนญี่ปุ่นและประเทศไทยพวกคุณคู่ควรในการเข้ามาเล่นในรอบโอลิมปิกฉันหวังว่ารอบนี้จะมีประเทศไทยนะผ่านเข้ารอบโอลิมปิกมาเล่นกับพวกเราบ้างชิงแชมป์โลกเป็นรายการเปิดทางให้พวกคุณเข้ามาเล่นแล้วและพวกคุณจงโชว์ผลงานให้ดีต่อไปประเทศไทยและฉันจะส่งกำลังใจแรงเชียร์ไปให้พวกคุณนะคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับเขาได้มากล่าวชื่นชมสาวๆไทยไปว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากขนาดตุรกียังเสียเซตให้กับพวกคุณแต่ในรอบนี้เซตที่5พวกคุณพิสูจน์ให้พวกเราเห็นว่าการเล่นของพวกคุณนั้นมันหลากหลาย สิ่งที่พวกคุณมีความแตกต่างระหว่างโดมินิกันกับประเทศไทยคือความอึดประเทศไทยคุณไม่น่าเชื่อว่าคุณจะมีความอึดมากกว่าเขาในเรื่องความอดทนความทนทาน speed บอลไม่มีตกเลยแม้แต่ครั้งเดียวในเซตที่2นั้นเป็นการดูบอลและเป็นการดูเชิงของนักกีฬาฝ่ายตรงข้ามและโค้ชเขามีการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมฉันเข้าใจดีว่าทำไมโค้ชไทยถึงได้รับคำชมจากระดับโลกจากสมาคม FIVB และคุณเหมาะสมคู่ควรในการเป็นโค้ชและคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นบ้านเดียวกันนั่นแหละครับหรือว่าประเทศเดียวกันน่ะได้มาคอมเมนต์ไปว่ามันไม่ใช่แค่สมาคม FIVB ที่มาชื่นชมโค้ชของเขาชาวโลกและทั่วโลกของพวกเขานั้นชื่นชมทั้งหมดนั่นแหละการวางแผนการวิเคราะห์การบอกนักกีฬาให้มีความเชื่อมั่นคุณรู้ไหมว่านักกีฬาก็เชื่อเขาและผลมันออกมาเป็นอย่างไรประเทศไทยก็สามารถเอาชนะโดมินิกันได้ตุรกีก็พ่ายแพ้มาแล้วในการที่เขาพ่ายแพ้โปแลนด์อันนี้ฉันมองว่าเป็นการวิเคราะห์เกมและเป็นการมองขาดของเกมมากกว่าประเทศไทยเขามีแผนและเขามีไพ่ตายอย่างแท้จริงคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับเป็นฝั่งโซนเอเชียของเราบ้างนะฮะรวมไปถึงชาวอาเซียนเราด้วยประเทศแรกที่ได้มาพูดนั่นคือประเทศไชนีสไทเปไต้หวันฮะได้มากล่าวชื่นชมกัปตันทีมได้ว่าพรพันธ์เธอสามารถปลุกใจปลุกระดมกำลังใจให้นักกีฬาภายในทีมของพวกคุณนั้นสามารถลุกขึ้นมายืนหยัดกับเขาได้ถ้าเป็นประเทศอื่นในเซตที่2พ่ายแพ้ไปแล้วคุณรู้ไหมผลจะออกมาเป็นอย่างไรส่วนมากจะไม่พ้นการแพ้แบบ3-1 เซตแต่ในเซตที่3พวกคุณสามารถแก้มือและพลิกกลับมาชนะเขาได้ฉันบอกเลยว่าประเทศไทยคุณทำให้ฉันอึ้งทึ่งมากๆในตัวของพวกคุณและพวกคุณคือไอดอลของฉันและคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นของชาวไต้หวันคนนี้ได้มากล่าวสมทบไว้ว่าใช่แล้วประเทศไทยเขามีสไตล์การเล่นบอลที่หลากหลายมากๆแม้กระทั่งทีมในกลุ่ม B ของพวกเขายังแข็งแรงเลยและในรอบนี้พวกเขาใช้ทีม A และมีการผสมผสานสายเลือดใหม่คุณรู้ไหมสิ่งที่ฉันทึ่งที่สุดคือใครคนที่ชื่อว่าศศิภาพรเธอเป็นตัวเปลี่ยนเกมเธอเป็นตัวพลิกเกมการเสิร์ฟของเธอนั้นมีความแม่นยำและหนักแน่นมากไม่ต่างอะไรจากฝรั่งเสิร์ฟลูกมาใส่ชาวเอเชียเลยการเล่นของเธอนั้นมีความหนักหน่วงการตบที่สามารถทะลุตบบล็อกของฝรั่งได้นี่เป็นสิ่งที่หาได้ยากและหาตัวจับได้ยากมากๆและฉันรักเธอศศิภาพรและคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นของชาวไต้หวันอีกท่านหนึ่งได้มาบอกไว้ว่าคุณอย่าลืมไปนะยังมีอีกหนึ่งคนที่สำคัญที่สุดในเกมนี้นั่นคือคนที่ชื่อว่าอัชราพรคงยศคุณรู้ไหมทุกครั้งที่เขาขึ้นตบเขาจะได้แต้มตลอดเวลาและถ้าขาดเธอไปประเทศไทยจะแย่มากๆสมควรแล้วและคู่ควรแล้วที่อดีตในแต่ก่อนนั้นคุณได้รับการคัดเลือกมาเล่นกับเจ็ดเซียนกับปื้มจิตออนอุมาคุณแข็งแกร่งมากๆฉันรักในตัวของคุณอัชราพรคงยศคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับมาจากประเทศเวียดนามฮะเขาได้มาพูดถึงทีมไทยไปว่ากรรมการทำไมเขาตัดสินแบบนั้นอะไรผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเขาก็จะให้ประเทศไทยได้แต้มทุกครั้งที่มีการ challenge โชคจะช่วยประเทศไทยเสมอคุณรู้ไหมฉันบอกเลยว่าประเทศไทยครั้งนี้ชนะเขาได้ก็เพราะว่ากรรมการและโชคและคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นของชาวเวียดนามคนนี้ได้มาบอกไว้ว่าคุณยอมรับความจริงได้แล้วว่าประเทศไทยเขาเหนือกว่าเราเลิกโทษโชคเลิกโทษดวงเลิกโทษโค้ชเลิกโทษกรรมการคุณหัดยอมรับความจริงแล้วคุณจะเจริญก้าวหน้าภายในประเทศของเราใครพร้อมจะมาวิจารณ์มาด่าฉันเชิญเข้ามาได้เลยและฉันจะเป็นคู่ปรับการด่าให้พวกคุณเองเพราะฉะนั้นฉันมั่นใจว่าประเทศไทยสามารถชนะพวกเขาได้ไม่ใช่เรื่องของโชคแต่เป็นเรื่องของฝีมือล้วนๆและเจ้าของคอมเมนต์แรกนะครับของชาวเวียดนามก็ได้มาตอบไว้ว่าใช่ คุณน่ะมันไม่รักประเทศของเรา คุณน่ะมันเห็นประเทศอื่นดีกว่าประเทศของเรา ถ้ารักประเทศไทยมากขนาดนั้นคุณก็ไปอยู่ประเทศไทย ไม่ต้องมาอยู่ในประเทศเวียดนามของเราก็ได้ วัฒนธรรม ด้านอาหาร การเจริญก้าวหน้า วิทยาศาสตร์ทางการกีฬา ประเทศเวียดนามของเรานั้นเจริญก้าวหน้าไปกว่าประเทศไทยตั้งหลายปีคุณไม่รู้หรือ และคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นของมนุษย์ป้าคนนี้แหละฮะได้มาตอบเจ้าของคอมเมนต์ไว้ว่าแน่จริงอย่าลบโพสต์ฉันทิ้งนะฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าตึกใบหยกของประเทศไทยนั้นเจริญก้าวหน้าไปกว่าประเทศเวียดนามของเราตั้ง 20 ปี เทคโนโลยีของเขานั้นก้าวหน้ามากๆ คุณเคยมีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศไทยไหมแม้แต่ครั้งเดียวคุณเคยได้ไปไหมถ้ายังไม่ได้ไปอย่ามองว่าประเทศของตัวเองเจริญกว่าประเทศอื่นหากยังไม่ได้ไปเห็นกับตา คุณเชื่อสื่อและโซเชียลของเรามากเกินไป ฉันจะบอกว่าคุณหัดออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างเพื่อคุณจะได้รู้ว่าประเทศไทยและประเทศเวียดนามของเรามันก้าวหน้าไปมากขนาดไหน และคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นของชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งได้มาบอกไว้ว่าฉันขอโทษพวกคุณจริงๆประเทศไทยที่ครั้งที่แล้วฉันดูถูกพวกคุณว่าพวกคุณจะพ่ายแพ้ประเทศโดมินิกันแต่ในครั้งนี้พวกคุณสามารถเอาชนะประเทศของพวกเขาไปได้คือ3-2 เซตซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและไม่น่าจะเป็นไปได้ฉันยอมรับประเทศไทยฉันยอมรับจริงๆว่าฉันเป็นคนที่น่ารังเกียจที่สุดภายในเวียดนามฉันขอโทษพวกคุณจากหัวใจจริงฉันพร้อมแล้วที่จะให้พวกคุณมาด่าฉันเชิญและคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเกียนเวียดนามอีกคนหนึ่งได้มาบอกไว้ว่าคุณนี้มันเอาอีกแล้วนะไม่รักประเทศของตัวเองยังไม่พอยังทำตัวน่าสมเพชให้ต่างประเทศเข้ามาลุมด่าคนหรืออย่างไรทำไมคุณต้องมาพิมพ์คอมเมนต์ในช่องแชทที่มันน่าอับอายแบบนี้ด้วยการที่คุณยอมรับว่าประเทศไทยแข็งแกร่งกว่าเราและเราไม่มีวันเอาชนะประเทศไทยได้นี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำคุณรู้ไหมและคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นสุภาพสตรีของคนนี้ฮะที่เป็นชาวเวียดนามเขาได้มาพูดไว้ว่าสื่อของเรานั้นประโคมข่าวว่าประเทศไทยจะพ่ายแพ้โดมินิกันคือ3-0 เซตพวกคุณจะไม่มีวันเอาชนะโดมินิกันได้แน่นอนแต่ในครั้งนี้สื่อของเราคิดผิดรวมไปถึงตัวของฉันด้วยฉันซาบซึ้งใจและฉันอยากจะขอโทษประเทศไทยถึงพวกคุณจะไม่ให้อภัยฉันก็ตามแต่ฉันขอโทษพวกคุณในฐานะคนชาวเวียดนามและคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นของเด็กสาวคนนี้ฮะของชาวเวียดนามน่าจะอายุไม่เกิน17 ปีฮะได้มากล่าวชื่นชมสาวๆไทยเลยว่าพวกคุณแข็งแกร่งจริงๆสาวๆชาวไทยและบ้านเมืองของพวกคุณนั้นเจริญกว่าเรามากๆพ่อของฉันนั้นเคยมีโอกาสพาฉันไปช่วงซัมเมอร์โดยไปเที่ยวที่ประเทศไทยคุณรู้ไหมประเทศของคุณนั้นไม่ต้องเข้าวัดตอนไหนก็ได้หรือจะเข้าวัดตอนไหนก็ได้นี่เป็นสิ่งที่ฉันอยากจะปฏิบัติเพราะพ่อของฉันนั้นเป็นชาวมุสลิมคุณรู้อะไรไหมในแต่ละวันเราต้องละหมาดไม่ต่ำกว่า5 ครั้งคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับเป็นชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งฮะได้มาติเด็กผู้หญิงคนนี้ไว้ว่าคุณทำไมไม่รักการเป็นชาวเวียดนามเดี๋ยวนี้เนี่ยคนส่วนมากที่จะมองว่าประเทศไทยนั้นแข็งแกร่งกว่าประเทศของเราแล้วคุณรู้อะไรไหมเขาชนะโดมินิกันได้ก็เพราะกรรมการช่วยคุณไม่เห็นหรือทุกครั้งเลยที่ประเทศไทยได้แต้มกรรมการมักจะช่วยประเทศไทยรองกรรมการไม่ช่วยสิประเทศไทยอาจจะพ่ายแพ้โดมินิกันคือ3-1 เซตก็ได้ฉันยอมรับว่าฉันอิจฉาประเทศไทยหน่อยๆแต่ฉันก็พูดตามหลักความเป็นจริงว่ากรรมการของเขานั้นอาจจะมีสินบนและใต้โต๊ะก็ได้เอาเข้าไปครับสินบนกรรมการก็มา และคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นของชาวอินโดอีกคนหนึ่งได้มากล่าวชื่นชมสาวไทยไว้ว่าประเทศเวียดนามที่เขามั่นใจว่าประเทศไทยจะพ่ายแพ้โดมินิกัน และตอนนี้เป็นอย่างไรหน้าแหกกันทั้งประเทศเลยใช่ไหมล่ะในสื่อบ้านเขานั้นอวยกันนักอวยกันหนาว่าโดมินิกันจะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้และฉันเป็นหนึ่งใน stalker ที่ชอบไปส่องคอมเมนต์ของชาวเวียดนามที่ว่าประเทศไทยและฉันจะบอกให้ว่าฉันใช้ Facebook และ account ปลอมในการเข้าไปตอบโต้และด่าแทนประเทศไทยฉันมันมากและฉันสะใจมากประเทศเวียดนามเขาหน้าแหกและคอมเมนต์สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับเป็นชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้มากล่าวชื่นชมโค้ชของประเทศไทยไว้ว่าคุณเก่งมากโค้ชของประเทศไทยคุณมีความเยือกเย็นและสงบมากกว่าโค้ชของชาวโดมินิกันเขาเป็นอย่างไรในครั้งที่แล้วที่พวกเขานั้นดีใจนักดีใจหนาว่าพวกเขาสามารถชนะทีมโปแลนด์ได้แต่มาเจอทีมของประเทศไทยเขานั้นถึงขั้นปี๊ดแตกเลยและประเทศไทยคุณเกือบทำให้โค้ชของชาวโดมินิกันเขาเป็นบ้าและฉันรักพวกคุณมากๆสาวไทยครับคุณผู้ชมครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวโลกและชาวอาเซียนของเราชาวเวียดนามซึ่งแอดมินบอกตรงๆเลยว่าบางคอมเมนต์เนี่ยพยายามหาคอมเมนต์ที่เขาชื่นชมประเทศไทยแล้วแต่มันหาได้เท่านี้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องวันมาสเตอร์ของเราด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาดีๆแบบนี้ช่องนี้มีแต่หาสาระไม่ค่อยจะมีแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคนะคะตอนนี้หลังจากที่ได้ชมความคิดเห็นชาวโลกกันไปนะคะก็บอกเลยว่าดีใจมากๆนะคะแต่คือทำไมเวียดนามไม่ยอมรับ ไทยได้สักทีเนาะก็คือความจริงก็คือความจริงนะคะตลกมากๆเลยนะคะบางความคิดเห็นที่เขาบอกว่าไทยนะคะได้ชนะก็เป็นเพราะว่ากรรมการให้คะแนนนะคะมันไม่เกี่ยวเลยเนาะมันก็อยู่ที่ว่า มันความจริงก็คือความจริงนั่นแหละนะคะก็ถ้าไม่ได้แล้วกรรมการเขาจะมายกให้ทำไมนะคะก็คือมันทุกๆคนเขาก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะในสนามเนาะก็คือไม่ใช่ว่าอยากจะให้คะแนนคนไหนก็ให้อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะคะคือ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยจริงๆนะคะเวียดนามเนาะก็ยอมรับได้แล้วนะคะว่าทีมชาติไทยเขาเก่งจริงๆนะคะไม่ใช่เล่นๆนะคะก็คือหลังจากที่ไทยนะคะถึงแม้ว่าจะตัวเล็กนะคะได้ชนะมาหลายๆทีมแล้วเนาะน้องหอมก็ยิ่งดีใจมากกว่าเดิมนะคะว่ารอบหน้านะคะไม่ว่าทีมชาติไหนๆจะมาแข่งก็แล้วแต่นะคะเชื่อว่าทีมชาติไทยนะคะก็ต้องชนะอีกแน่นอนนะคะแล้วก็ทีมชาติไทยนะคะต้องได้ไปต่อต่อไปถึงระดับโลกแน่นอนนะคะต้องสักวันต้องขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกแน่นอนนะคะตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยเช่นเคยนะคะโอเคเนาะก็บอกเลยว่าครั้งนี้นะคะก็เช่นเคยนะคะไม่แตกต่างจากรอบที่แล้วเลยนะคะก็คือดีใจมากๆที่ไทยนะคะนำชนะมาหลายๆทีมมากๆติดต่อกันรวดๆเลยนะคะก็ทำให้ชาวโลกนะคะตะลึงกันกับทีมชาติไทยมากๆนะคะว่าไทยนี่เก่งจริงๆนะคะแกร่งของจริงเลยนะคะชาวไทยสาวไทยนะคะนักตบสาวไทยนะคะแข็งแรงจริงๆนะคะบอกไม่ถูกแล้วว่าจะพูดยังไงไม่รู้จะเชียร์ยังไงแล้วนะคะพูดได้คำเดียวว่า สู้ๆนะคะ ให้ชนะรอบต่อไปก็ขอให้ชนะอีกแค่นั้นพอนะคะ ไม่รู้จะเชียร์ยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ในคลิปที่แล้วนะคะ ก็มี PFC ท่านหนึ่งนะคะ ก็ได้ถามเพื่อความเป็นห่วงของน้องหอมเนาะว่า น้องหอมมาเชียร์ทีมชาติไทยแบบนี้ ชาวพม่าเขาไม่ว่ากันหรออะไรอย่างนี้นะคะ ก็มันไม่มีใครจะมาว่าหรอกนะคะ ถามว่าไม่กลัวหรอนะคะ ไม่กลัวเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปตำหนิหรือไม่ได้ไปว่าอะไรให้ใครนะคะ เราชอบในสิ่งที่เราชอบนะคะ ที่เรามาเชียร์ไทยก็คือเราชอบเราก็คือเชียร์ไปแค่นั้นเองนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปกลัวว่าใครจะว่าให้เรานะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่ได้ทำอะไรผิด และน้องหอมไม่ชอบในสิ่งที่น้องหอมชอบก็เลยทำก็เลยให้กำลังใจทีมชาติไทยแค่นั้นเองนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องหอมก็จะขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ และรอบหน้านะคะ ไม่รู้ว่าทีมชาติไทยจะแข่งกับอะไรอีกนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่ได้ดูตารางมาหลายวันแล้วนะคะ ไม่ได้ดูเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือถ้าว่างๆจะได้หยิบโทรศัพท์ถึงจะได้เห็นว่าไทยชนะทีมกับทีมชาติไหนมาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ พอรู้ว่าไทยชนะแค่นั้นแหละนะคะ ก็ดีใจข้างในแค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ น้องหอมขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ และรอติดตามชมในคลิปหน้ากันอีกทีนะคะ ว่าน้องหอมจะมานำเสนอคลิปอะไรให้พี่ทุกคนได้ชมกันอีกนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็ขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้ช่องน้องหอมท่าเดื่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ